สวัสดีครับ กระผมชื่อนายณัฐชัยมาลัย นักศึกษาคณะครุศาสตร์สาขาวิชาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านหาดสูงหมู่ที่สาม ตำบลหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยครับ วันนี้วันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาอยู่กันที่วัดภูธาตุเจดีย์ บ้านหาดสูงนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับความเป็นมาของวัดภูธาตุเจดีย์ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่สำคัญของไทยพวนนะครับ ซึ่งวัดนี้มีความเป็นมาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งประวัติความเป็นมาจะเป็นอย่างไรนั้น วันนี้เราได้มาสัมภาษณ์กับพระภานุอนุตตโรครับ ขอกราบนมัสการครับมาอาย
อ่ะที่ขอเว้าอ่าประวัติความเป็นมาของวัดพุทธาตุให้ฟัง วัดพุทธาตุเดิมเดิมเนี่ยอ่ามีแต่องค์พระเจดีย์อยู่ข้างบนอย่างเดียว ตัววัดนี่มาที่หลัง เป็น
ครับ
อ่ามันมีสองกรณีเนาะ กรณีแรกคือเหลือแต่ฐานสมัยสุโขทัย แล้วก็ชาวไทยพวนที่อพยพมามาสร้างเจดีย์ครอบอีกเทื่อหนึ่งในกรณีที่หนึ่งแต่กรณีที่สองคือ มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลย คือทั้งองค์เลยว่างั้นเถอะแล้วก็ชาวไทยพวนที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานแถวนี้นี่ค่อยบูรณะกันเรื่อยๆมา ก็บ่สามารถว่าอายุเขาเลย เพราะว่าอย่างคือว่าสมัยสุโขทัยจะมีวัดน้อยเนี่ยวัดน้อยอยู่ทางตะวันออกเนี่ยเคอๆกันเนี่ยอีกวัดหนึ่งอันนั้นกรมศิลปากรเพิ่นไปตรวจสอบละว่าอยู่ในสมัยสุโขทัยเจ็ดร้อยกว่าปี ก็สันนิษฐานว่าอันนี้มันตกสำรวจเนาะก็สันนิษฐานว่าน่าจะอยู่ยุคเดียวกันนั่นแหละสมัยสุโขทัยนั่นแหละแล้วทีนี้นี่พอคนไทยพวนอพยพมาอยู่แล้ว ก็จะยึดวัดนี่เนี่ยเป็นเป็นวัดอ่ะบ่ได้ยึดตอนตอนนั้นนี่เป็นแค่เจดีย์ยังบ่มีเหลือสักอย่างมีแค่เจดีย์เจดีย์เฉยๆแล้วก็ไทบ้านนี่เพิ่นก็จะมาซอยกันถางแผ้วถางเนี่ยแต่ก่อนจะเป็นเขาเขาหัวโล้นเลยนะเขาหัวโล้นแล้วจะมีองค์เจดีย์เด่นๆอยู่เถงเลย ก็วัดแห่งนี้จะมีเพิ่นก็ฮ้องว่าเป็นจุดศูนย์รวมของชาวไทยพวนก็ว่าได้ เพราะว่าในวันที่ยี่สิบเอ็ดของทุกปีเนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนของทุกปี ชาวไทยพวนจะมาซอยกันแปลงผาม ผามหมายถึงอ่าลักษณะของเพิง เพิงชั่วคราว
ครับ
อ่าแปลงผาม เพื่อจะมีการปลูกทุง
ครับ
ปุกปุกหมายถึงปุกหมายถึงปักปักเนี่ยปุกทุงขึ้นทุงหมายถึงธงธงยาวของชาวไทยพวนลักษณะของชาวไทยพวนเนี่ยนะบ่แม่นถุงบ่แม่นตุงเด้บ่แม่นตุงของภาคเหนือบ้านเราของทุง อาจะ มีการสวดพุทธมนต์เย็นแล้วก็จะนำทุงเนี่ย บ้านบ้านเมอประไพหาดสูงหมู่หาดเสี้ยวก็ห้ามน้ำไม่หะก็มาเด้แต่ก่อนน่ะ
ครับ
ห้ามน้ำมามาเอ็ดกันนี้มา อ่าตั้งพิธีเจริญพุทธมนต์เย็นแล้วก็ปักธุง เพื่อเป็นพุทธบูชาแก่องค์พระธาตุ
ครับ
ก็เอ็ดปิ่นโตปิ่นโตมาข้าวปงข้าวปุ้นมางานกันก็แต่ก่อนนี่ มันเป็นพี่น้องกันหมดเนาะชาวไอชาวไทยพวนเนี่ย
ครับ
ก็คือเพิ่นจีบ่เพิ่นจีนิยมเพิ่นนิยมบ่บ่เอาไอ เขยบ้านอื่นหรือสะใภ้บ้านอื่นเอาหมู่เดียวกันเนี่ยบ่เอาหมู่หมู่อื่นเข้ามาเข้าใจบ่
ครับ
มันก็จะเป็นญาติเกี่ยวพันกันหมดอะก็จะเป็นญาติพี่น้องเป็นตระกูลอยู่กันก็มาอาศัยว่ามาพบปะกันญาติพี่น้องมาพบกันแล้วก็พองานแล้ว ตกมาเมื่อหน้าเช้าก็เสือบาตรเมื่อเช้า ตอนบ่ายก็จะ จุดบั้งไฟเนี่ยจุดบั้งไฟจะมีประเพณีจุดบั้งไฟ เพื่อขอพรพญาแถนเพื่อฝนตก
ครับ
เนี่ยจะเอ็ดวัดแห่งนี้เนี่ยจะเป็นจุดศูนย์รวมของชาวไทยพวนที่หนึ่ง
ครับ ครับ
พออยู่ต่อมาในช่วงห้าสิบปีก่อน มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งโดยนำโดยผู้ใหญ่สมทองเหลือง
ครับ
เพื่อนพาชาวบ้านหาดสูงเนี่ย ส่วนหนึ่ง มาช่วยกันบูรณะวัดแห่งนี้ขึ้นมาเป็นวัด ก็ก็พยายามมาตลอดประมาณ
ครับ
ปีสี่หกที่บอก ปีสี่หกก็ได้ขึ้นเป็นวัด อืม ได้ขึ้นเป็นวัดตาม ตาม ได้ขึ้นเป็นตามถูกต้องตามกฎหมายขึ้นเป็นวัด อืมนี่ก็คือประวัติแล้วก็เริ่มบูรณะกันมาเรื่อยๆ เป็นเป็นวัดที่บ่ได้บ่คือบูรณะขึ้นมา ชาวไทยพวนนี่จะมีจะมีอยู่
ครับ
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหกมีหกวัดเห็นบ่
ครับ
ตั้งวัดเมอร์ซีวัดบูรณะขึ้นมาสองคือวัดภูธาตุกับวัดโบสถ์อันนี้คือบูรณะจากของเดิมวัดโบสถ์นี่ก็มีซากเก่าสมัยสุโขทัยกันนี่ก็มีซากเก่าสมัยสุโขทัยบูรณะขึ้นมาเมอ
ครับ ครับ
วัดหาดเสี้ยววัดหาดสูงวัดบ้านเมอวัดแม่หะนั่นคือวัดตั้งขึ้นมาเมอ ขึ้นมาเมอ นี่คือประวัติของวัดภูธาตุ อืม
ก็เป็นอย่างไรเป็นอย่างไรกันแน่นอนครับเกี่ยวกับ วัดภูธาตุเจดีย์นะครับซึ่งมีหลักฐานอ่าเป็นวัดที่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยนะครับซึ่งเป็นวัดที่มีมาอย่างยาวนานแล้วก็มีการ บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาครับ